สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของ abstract noun นะคะ หรือคำนามที่บอกอาการนั่นเองนะคะ abstract noun นะคะคำนามบอกอาการนะคะ หรือมีชื่อว่าอาการนามนั่นเองนะคะ ซึ่งคำนามประเภทนี้นะคะ จะเป็นคำนามที่บอกอาการหรือบอกสภาวะต่างๆ ซึ่งในภาษาไทยเราอ่ะมักจะเป็นคำที่ขึ้นต้นว่าการนะคะหรือความนะคะ เช่นความสุขความรู้นะคะ ความดีนะคะ การรับใช้นะคะ การการพูดอะไรเงี้ย การฝึกฝนแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ พวกนี้เราจะเรียกว่าอาการนามนะคะ หรือว่า abstract noun นะคะ ซึ่งคำนามประเภทนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของคำนามที่นับไม่ได้นะคะ แล้วก็คำนามพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจาก สาม กรณีนี้ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คือหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นคำ adjective นะคะ เดิมทีเนี่ยเป็น adjective นะคะ แล้วก็กลายมาเป็น abstract noun ได้นะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะ H A P P Y นะคะ happy นะคะ happy นะคะ happy ถ้าจะเป็น abstract noun นะคะ ถ้าเปลี่ยนจาก happy ที่เป็น adjective เนี่ย เป็นคำนามนะคะ ก็จะกลายเป็น happiness นะคะ happiness เขียนอย่างนี้แปลว่าความสุขนะคะ หรือว่า W I S E นะคะ wise นะคะ wise คือฉลาดใช่ไหมคะ เป็น adjective แปลว่าฉลาด ถ้ากลายเป็น abstract noun เนี่ยนะคะ จะกลายเป็น wisdom นะคะ wisdom นะคะ คือความฉลาดนะคะ หรือว่า F A L S E นะคะ false นะคะ false นะคะ ที่แปลว่าไม่จริงนะคะ ผิดนะคะ ก็จะกลายเป็น falsehood นะคะ คือความไม่จริงนะคะ T R U E นะคะ true นะคะ true คือจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น noun นะคะ abstract noun จะกลายเป็น truth นะคะ truth นะคะ T R U T H นะคะ truth คือความจริงนะคะ หรือว่า strong S T R O N G นะคะ เป็น adjective strong แข็งแรง ถ้าเป็นความแข็งแรงนะคะ มันก็จะกลายเป็น strength strength นะคะ strength นะคะ ก็คือความแข็งแรงนะคะ หรือว่า high ที่แปลว่าสูงนะคะ H I G H นะคะ high สูงนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นความสูงนะคะ จะกลายเป็น height นะคะ height นะคะ หรือ P O O R poor นะคะ poor คือจนนะคะ ถ้าจะเป็นความจนนะคะ เราจะใช้คำว่า poverty นะคะ poverty คือความจนนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย adjective นะคะคำ adjective สามารถเปลี่ยนมาเป็นคำนามได้นะคะ เป็น abstract noun ได้นะคะอ่านะคะ นอกจาก adjective แล้วเนี่ยยังจะมีตัวอื่นนั่นก็คือ verb นะคะ verb สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น abstract noun ได้นะคะ อย่างเช่น live นะคะ live นะคะ live ที่แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ ถ้าเป็นคำนามนะคะ จะใช้คำว่า life นะคะ life คือแปลว่าชีวิตนั่นเองนะคะ หรือว่า think นะคะ T H I N K think คิดนะคะ เป็น verb คือคิดนะคะ ถ้าเป็นความคิดนะคะ ก็จะกลายเป็น thought นะคะ thought นะคะ หรือ speak นะคะ พูดนะคะ ถ้าเป็นคำการพูดนะคะ จะกลายเป็น speech นะคะ speech คือการพูดนะคะ หรือ succeed นะคะ succeed succeed เนี่ยเป็น verb นะคะ แปลว่าสำเร็จ ถ้าเป็นคำนามความสำเร็จนะคะ ก็คือ success นะคะ success imagine นะคะ I M A G I N E นะคะ imagine จินตนาการนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นความนึกคิดเอ่อการจินตนาการนะคะ เราจะเรียกว่า imagination นะคะ imagination imagination นะคะอ่าหรือว่า create นะคะ create ก็คือเป็นแบบสร้างนะคะก่อขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นการสร้างการก่อกำเนิดขึ้นมานะคะ ก็จะกลายเป็น creation นะคะ เป็นการเติม tion เข้าไป T I O N นะคะ ต่อไปนะคะ differ นะคะ D I F F E R differ นะคะ เป็น verb แปลว่าแตกต่างนะคะ ถ้าเป็นความแตกต่างนะคะ เราจะใช้ว่า different นะคะ difference นะคะ difference นะคะ ความแตกต่าง หรือว่า grow นะคะ G R O W grow นะคะ แปลว่าเติบโตนะคะ ถ้าเป็นการเติบโตนะคะ ก็จะกลายเป็น growth นะคะ growth คือเออการเติบโตนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆ มันจะยังมีอีกหลายคำเลยนะคะ นอกจากเป็น adjective นะคะ เป็น verb แล้วเนี่ยค่ะ ยังมีคำนาม common noun นะคะ common noun คำนามทั่วไปบางอันที่สามารถกลายมาเป็น abstract noun ได้นะคะ หรืออาการนามได้นะคะ อย่างเช่น C H I L D นะคะ child นะคะ child ที่แปลว่าเด็กนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบความเป็นเด็กหรือวัยเด็กนะคะ ก็เป็น childhood นะคะ childhood นะคะ ความเป็นเด็กหรือวัยเด็กนะคะ หรือว่า G E N E R A L นะคะ general นะคะ general ก็คือเป็นแบบถ้าเกิดเป็นคำนามก็คือแบบเหมือนทั่วไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น abstract noun เนี่ย เราจะใช้คำว่า generalship นะคะ generalship คือความเป็นนายพล โอ้ ไปเลยนะคะ ความเป็นนายพล ต่อไปนะคะ sportsman นะคะ sportsman นะคะ ก็คือเป็นพวกนักกีฬานะคะ ถ้าเราเป็น sportsmanship นะคะ เพิ่ม ship เข้าไปนะคะ กลายเป็นความเป็นนักกีฬานะคะ หรือว่า infant นะคะ ที่แปลว่าทารกนะคะ แล้วเกิดเป็นความเป็นทารกเนี่ย ก็จะกลายเป็น infancy นะคะ infancy นะคะ ความเป็นทารกนะคะ หรือว่า slave นะคะ ทาสนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นความเป็นทาสนะคะ ก็จะเป็น slavery นะคะ slavery นะคะ Slavery นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับตัว abstract noun นะคะ คือเป็นคำนามที่แสดงอาการนะคะ แล้วก็คือมันมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าการนะคะ การอะไร การเติบโต การการเจริญ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการพูดนะคะ หรือว่าจะขึ้นต้นด้วยคำว่าความ ความคิดนะคะ ความดีนะคะ หรือว่าเป็นแบบพวกความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสุข ความทุกข์นะคะ พวกนี้นะคะ จะเป็น abstract noun ซึ่งอยู่ในตระกูลของคำนามที่นับไม่ได้นะคะ แล้วมันก็อาจจะเกิดมาจากตัว adjective นะคะ เปลี่ยนจาก adjective ทำให้กลายเป็น abstract noun ได้ หรือเปลี่ยนจาก verb เป็นให้เป็น abstract noun ได้ หรือเป็น common noun คือคำนามทั่วไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น abstract noun ได้นะคะ